เดี๋ยวกินมือทำไม มันอร่อยเหรอครับหืม หืม กินมือทำไม หืมหืมหืม อ่ะเอาออกเร็ว ไม่อร่อยหรอก ไม่อร่อยหรอก ไม่อร่อยหรอกหืม หืม ไม่อร่อยหรอก เอาออกเร็ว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  อร่อยเหรอหืม หืมหืม กินมืออร่อยเหรอ หืม เหรอเหรออ่ะกินอีกแล้วกินอีกแล้ว อร่อยเหรอหืม หืมมันอร่อยเหรอ มันอร่อยเหรอหืม หืม หืม กินกล้วยดีกว่าเนาะ กินกล้วยได้แล้วเนี่ยหืมหืม หืมอร่อยเปล่าอร่อยเปล่า ฮะหืม หืมอ่ะกินอีกแล้วกินอีกแล้วกินแล้ว อืม